สวัสดีค่ะคุณครู Ilada
สวัสดีค่ะคุณรัชนีกร
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมานำเสนอนะคะ นิทานหุ่นหุ่นถุงมือกระดาษนะคะนี่ค่ะ นิทานเรื่องนี้คือชื่อเรื่องอะไรคะคุณครู Ilada
ฉันชอบรถไฟค่ะ
ฉันชอบรถไฟค่ะ คุณครูนะคะนำตัวละครเนื้อหานิทานมาจากในเล่มนี้นะคะ มาทำเป็นหุ่นถุงมือกระดาษ เรามาแนะนำตัวละครกันก่อนอ่า
อ่าเริ่มได้เลยค่ะ
หลักๆเลยก็จะมีตัวอะไรคะคุณครู Ilada
พ่อช้าง
พอช้าง ต่อไปค่ะ อ้าวคุณครูยก คืออะไรคะ
แม่ช้าง
แม่ช้าง แล้วก็นี่อ่าลูกช้าง
ลูกช้าง แล้วก็มีเพื่อนของช้างนะคะ ก็จะมีกระต่าย
กระต่ายค่ะ
มีแมว มีนกเพนกวินนะคะ
นกเพนกวินด้วยนะคะ
แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็จะมี
นี่ เอาอันนี้ก่อนละกัน
อ่า
อันนี้เป็นหมวกโจรสลัด อันนี้ล่ะคะ
ลูกบอลค่ะ
อ่า สุดท้ายนี้ก็เป็นหุ่น
สิงโตค่ะ
อ่า สิงโตยังไม่หมดค่ะ
แล้วก็จะมีของเล่นค่ะ เป็นรถตักดินนะคะเป็นรถยนต์
ค่ะ
แล้วก็รถไฟ สุดท้ายตัวหลักของเราเลยค่ะคุณวชนีกร
รถไฟค่ะ
รถไฟค่ะ
อ่า มีแนะนำตัวละครของเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้ ฉันชอบรถไฟค่ะ ลูกช้าง ชอบรถไฟมาก อ่า ไหนรถไฟของลูกช้างนะ นี่
นี่ค่ะ
ลูกช้างนะคะ เขาชอบรถไฟ เขาจะเล่นรถไฟทั้งวันเลย เข็นไปก็เข็นมาวู ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน ต่อไป พ่อช้าง แม่ช้าง บอกกับลูกช้างว่า อาหารวันนี้น่ากินจังเลย ลูกช้างกลับบอกคุณแม่ว่า รถไฟ โอ้โห คุณพ่อช้าง ชวนลูกช้าง ชวนลูกช้างเล่น โจรสลัด มาเล่นโจรสลัดกันไหมลูก มาเล่นกันเถอะ ลูกช้างก็จะเล่น รถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน คุณพ่อช้าง ชวนลูกช้าง เล่น ฟุตบอล มาเล่นฟุตบอลกันเถอะลูก ไปไปเตะฟุตบอลกัน ลูกช้างก็จะเล่น รถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน คุณพ่อช้าง อยากชวนลูกช้าง มาเล่นตุ๊กตาสิงโตมาเล่นตุ๊กตาสิงโตกันเถอะลูกลูกช้างก็จะเล่นรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน เฮ้ยคุณพ่อบอกว่าไม่ได้การละ คุณแม่กับคุณพ่อ จึงบอกกับลูกช้างว่า วันนี้จะพาลูกช้างไปขึ้นรถไฟของจริง ลูกช้าง กับแม่ช้างพ่อช้างมาที่รถไฟลูกช้างตื่นเต้นมากๆเย้ได้ขึ้นรถไฟกันแล้ว นี่ในขณะที่อยู่บนรถไฟ ลูกช้าง ก็เล่นของเล่นรถไฟ โอ้โหสนุกจังเลยสนุกจังเลย จนกระทั่ง เจอกับลูกแมว ลูกแมวไม่ชอบเล่นรถไฟ ลูกแมว ชอบเล่นเครื่องบินบูนบูนเครื่องบินสนุกจังเลย ลูกช้าง ไม่ชอบเล่นเครื่องบินลูกช้างชอบเล่นรถไฟ ชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูน ลูกแพนกวิน ไม่ชอบเล่นรถไฟ ลูกแพนกวิน ชอบเล่น รถยนต์โอ้โห รถยนต์สนุกจังเลยปูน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 ลูกช้างชอบเล่นรถไฟฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน ลูกช้างเล่นรถไฟ ลูกแพนกวิน เล่นรถยนต์ ลูกแมว เล่นเครื่องบิน ส่วนลูกกระต่ายนั้น ลูกกระต่ายนั้นไม่ชอบเล่น รถไฟแต่ลูกกระต่ายชอบเล่น รถตักดิน โอ้โหรถตักดินสนุกจังเลย รถตักดิน เครื่องบิน วู รถยนต์ รถตักดินเครื่องบินรถยนต์รถตักดินเครื่องบินรถยนต์ ลูกช้าง ตะโกนแผดเสียงด้วยความโมโห รถไฟ รถไฟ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  และเวลานั้นเองเข้าอุโมงค์มืด เหล่าเด็กๆนั้น ก็กระโดด ตะโกน อยู่ในอุโมงค์ จนกระทั่งออกนอกอุโมงค์ เด็กๆก็อยู่ในสภาพล้มระเนระนาดฟุบ ขณะที่เด็กๆตื่นขึ้นมา ก็พบกับ ของเล่นชิ้นใหม่ ลูกช้าง ได้เล่นเครื่องบินวู้ยอุ้ย วู้ เครื่องบินนี่สนุกจังเลย ลูกกระต่าย ได้เล่น รถยนต์ โอ้โห รถยนต์สนุกจังเลย ลูกแพนกวิน ได้เล่นรถตักดิน วู้รถตักดินสนุกจังเลย ลูกแมว ได้เล่น เครื่องบิน โอ้โห เครื่องบินสนุกจังเลย และก็มาถึงสถานีรถไฟเด็กๆก็ลงจากรถไฟ คุณพ่อ แม่ช้าง
คุณแม่
<coughs> อ่าคุณพ่อคุณแม่ช้าง และก็ ลูกช้าง เดินลงมาจากรถไฟ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกกับลูกช้างว่าวันนี้เนี่ยนะลูกเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย ใช่ไหมจ๊ะลูกลูกช้างก็บอกว่าอะไรจ๊ะ
ใช่จ้าใช่จ้า
ใช่จ้ะใช่จ้ะลูกช้างได้เรียนรู้อะไรมากมายและสิ่งอื่นนั้นก็คือคำว่าเพื่อนนี่ ลูกช้างมีเพื่อนใหม่ก็คือ แมว แล้วก็มี กระ กระต่ายแล้วก็พี่เพนกวินนะทั้งสี่ตัวนี้ก็เป็นเพื่อนใหม่ด้วยกันและเด็กๆก็ยังมีของเล่นชิ้นใหม่ด้วยอ่าจบแล้วค่ะ
และพี่แพนกวินนั่นเอง
ขอบคุณค่ะนะคะนี่ก็เป็นนิทานอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรคะคุณ Ilada
ฉันชอบรถไฟค่ะ
อ่า ฉันชอบรถไฟนะคะนิทานเรื่องนี้นะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นนะคะและการแบ่งปันนะคะการแบ่งปันนั้นทำให้เราได้เล่นของเล่นชิ้นใหม่แถมยังมีเพื่อนๆเพิ่มอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมแบ่งปันกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ